ขอเชิญท่านสาธุชนน้อมกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีลอุโบสถโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ มยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ ทุติยัมปิพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ ตติยัมปิพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อปรัมมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาภรัมมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะ ธารณะ มันดนะวิภูสนัทธานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา มาราคันธาวิเรปนะธารณะ บันดานะวิภูสนทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็สำหรับญาติโยมที่สมาทาน รักษาศีลพระอุโบสถเนี่ยก็เดี๋ยวกล่าวคำสมาทานนะก็เดี๋ยวว่าตาม อิมัง
อิมัง
อัตถังคะสมนาคตัง
อัตถังคสมนาคตัง
พุทธปัญญตัง
พุทธปัญญตัง
อุโปสถัง
อุโปสถัง
อิมันจะรัตติง
อิมันจะรติง
อิมันจะทิวสัง
อิมันจะทิวสัง
สัมมะเทวะ
สัมมะเทวะ
อภิรักขิตุง
อภิรักขิตุง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ศีลพระอุโบสถ
ศีลพระอุโบสถ
ที่พระพุทธองค์
ที่พระพุทธองค์
ได้ทรงบัญญัติไว้
ได้ทรงบัญญัติไว้
อันประกอบด้วยองค์8ประการ
อันประกอบด้วยองค์8ประการ
เพื่อการรักษาไว้ให้ดี
เพื่อการรักษาไว้ให้ดี
มิให้ขาด
มิให้ขาด
มิให้ทำลาย
มิให้ทำลาย
ตลอดวันหนึ่ง
ตลอดวันหนึ่ง
กับคืนหนึ่งนี้
กับคืนหนึ่งนี้
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอุโปสถสีละวะเสนะ สาธุกังกัตตวาอัปปมาเทนะ ลักขิตพานิ
Āma bhante.
Imāni aṭṭha sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ